สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้า น้ำลำไย ยำวุ้นเส้นใส่กุ้ง ง่ายๆ สไตล์ มาเด้อจ้ะ ถือแก้วแล้วมานั่งลำยองลำไย ยำเสร็จตะกี้นี่จ้ะ ใส่ถ้วยเลยหนึ่ง แซ่บ แซ่บหลาย บ่มีหยังหรอก ก็ไม่มีอะไร มีเส้น <laughs> มีเส้น มีกุ้งค่ะ บ่ใส่หลายอย่าง ใส่หลายอย่างวุ่นวาย ใส่หลายอย่างวุ่นวายค่ะ กุ้งก็แบบว่าเฮ็ดรวดเร็วทันใจเนาะ เวลากระชั้นชิด กุ้งก็บ่ผ่าค่ะ โอ้ย เผ็ด ไม่ต้องผ่าหรอก กุ้งเขาแกะมาแล้วเนาะพี่น้อง กุ้งเขาแกะมาแล้วจ้าทุกคน แต่ว่ามันแช่แข็งติละ มันบ่ทันกินติละ ก็เลยเอามาต้มลวกเลย กินหมดนะจ๊ะ กินหมดทั้งอุจจาระมันน่ะ กุ้ง ขี้คร้านเอาออก โอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย กินเผ็ดแน่บ่ค่อยได้ น้ำลำไยเด้อนี่เด้อ ถ้ากินพวกประเภทยำนี่มันก็อยากมีน้ำลำไยโลดเนาะ แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่าคือเผ็ดแท้ละพี่น้อง นึกอยากกะทำปุ๊บปั๊บ ของบ่ต้องหาครบ มีกุ้ง มีเส้น มะเขือเทศ บ่คือบ้านเฮานะ นึกได้ก็โทรสั่ง อยู่นี่นึกได้ก็ต้องลุกไปทำเลย บ่ต้องโทรสั่งจ้ะ อยู่ไกลร้าน มันเรื่องง่าย สบาย บ้านเฮาสบาย อยู่บ้านเราสบาย ขอมีเงินสบายเนาะ กระเทียมดองก็บ่มีเด้อพี่น้อง วันหน้าไปร้านเวียดนามจะซื้อกระเทียมดองอยู่ อุ้ย เผ็ด เวลา 6 โมงครึ่ง เผ็ด กินเผ็ดบ่ได้ กินเผ็ดไม่ได้แต่อยากกิน แซ่บ แซ่บหลาย เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนจ้า ฮ้อนฮ้อนญี่ปุ่น ฮ้อนเหนียวๆ จั่งใดบุนี่เนอะนะ ใกล้ทะเลจ้ะ เนี่ยข้างหลังนี่เป็นทะเล ข้างหน้าภูเขา ข้างหลังทะเล เหมาะเจาะ ฮวงจุ้ย <laughs> กินไปจั่งซั้นละมันฮ้อนพี่น้อง กินไปจั่งซั้นละจ้า มันฮ้อน <laughs> บ่แม่นติดเด้ น้ำลำไยมันก็หวานเนาะ โอ้ย ขม จั่งใดจั่งว่าหวาน นึกว่ามันสิแซ่บเนาะ กับว่าไอ้นี่ กับยำ เปิดแล้วก็ต้องกินให้เบิดเด้พี่น้อง สู้ๆ วาดฝันไว้ว่ามันสิแซ่บที่ซั่นดอก โอ้ย บ่เบิดละเด้อ อยากกินได้หลายๆ คือเพิ่นนี่เนาะ กินได้ไม่เยอะ ว้า เผ็ด แซ่บ โอเคค่ะทุกคน บ่มีแนวสิมาเว้าสู่ฟังดอก ทั้งกินทั้งเว้า เดี๋ยวมันสิสำลัก เขาสิลือสิซา เขาแฮ่งลือกันอยู่ กินแล้วเว้านี่ พวกกินโชว์น่ะ เดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี่กันอยู่ เขาแฮ่งข่าวอยู่เนาะ ทำคลิปพอได้พบปะ บ่แม่นว่าดังยากอยู่ดอกหน้าคือตัวเฮานี่ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ